สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณแม่ก็พา Noodee มาออกงานค่ะงานวันนี้ก็เป็นงานเกษียณอายุของคณะเภสัชนะคะ Noodee ก็ได้เป็นนักร้องนำของวงค่ะ วงนี้ก็มีนักร้องนำอยู่2คนมีพี่พลอยกับ Noodee ค่ะงานนี้จัดขึ้นที่โรงแรมราชาวดีทางไปสนามบินขอนแก่นนะคะทุกคนตอนนี้ Noodee ก็กำลังร้องเพลงปาวานเกยตื้นอยู่ค่ะครูออสก็เล่นกีตาร์พี่หม่อนก็เล่นกีตาร์ส่วนพี่แทนก็เป็นมือกลองค่ะทุกคน วงเรามีทั้งหมด5คนค่ะ Noodee ก็เลยบอกว่าเอาเป็นตั้งชื่อวงยูไฟเลยดีไหมวันนี้ Noodee ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะร้องเพลงก็เสียงเพราะมากๆเลยแม่ก็พา Noodee หาประสบการณ์ไปเรื่อยนะคะมีงานตรงไหนก็พาไปออกงานค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เขินเวทีและเพื่อได้ซ้อมเสียงของตัวเองไปด้วยวันนี้เรานำเพลงมาร้องประมาณ20เพลงค่ะร้องคนละ10เพลงกับพี่พลอยสนใจติดต่องานหรือสนใจอยากให้ไปร้องเพลงงานแต่งงานบวชงานต่างๆติดต่อได้ที่ Noodee เลยนะคะติดต่อผ่านคุณแม่ก็ได้ติดต่อวงนี้ไปเล่นรับรองแฮปปี้ที่สุดค่ะได้ยินเสียงเพราะๆจาก Noodee และพี่พลอยแน่นอนเลยค่ะงานนี้ Noodee ได้รับหน้าที่ร้องหลายเพลงเลยค่ะทุกคนอย่าลืมมาให้กำลังใจ Noodee นะคะและวงยูไฟของ Noodee ด้วยนะคะทุกคนตั้งใจทำมากๆเลยค่ะงานก็เลยออกมาดีและสนุกพร้อมเพรียงกันมากๆเลยค่ะ